A strong game. You know the power of Thai Port here. It's very difficult to play here. Have a big team, big good, good players. Know the quality of Negeba. Negeba is one player, different player. Ayrton is one player, play a good thing in Brazil. We know the quality of him. I think first half, same, same. We have two chances to score goals. But second half, when we lose the M32 and we lose the power on the right side and have Bordin, number 10, play a lot, and Port put we down, and we have a lot of problems. Huh? The result, we try a lot, we fight a lot, we come here to fight, but the result not good. But I'm happy with my players because my players try a lot.
ครับก็จริงๆในครึ่งแรกครับเราก็เล่นดีครับเราเล่นดีแล้วก็เล่นที่ท่าเรือเนี่ยมันเป็นเกมที่ยากอยู่ละมันเป็นเกมหนัก ส่วนผู้เล่นอย่างของเขาอย่างเอ็นเกบ้าหรือว่าแฮมิลตันเนี่ยซึ่งเขาก็รู้อยู่ว่าที่บราซิลเนี่ยคือเป็นผู้เล่นที่สร้างความแตกต่างของเกมได้นะครับ พอครึ่งหลังมาเนี่ยเราเสียเอ็มไปปุ๊บ เกมรุกทางด้านขวาหรือเกมรับด้านขวาเนี่ยเราก็เริ่ม drop ลงนะครับสิ่งที่ต้องทำตอนนี้ก็คือต้องหาจุดเชื่อมโยงของภายในทีมให้ได้ให้ดีที่สุดครับ ส่วนลูกทีมของเขาที่การมาวันนี้ก็คือเขามาเพื่อสู้อยู่แล้วครับจะ1-0 2-0จะเห็นสังเกตในเกมได้ก็คือโดนนำยังไงเราก็มีรูปแบบวิธีการเล่นเหมือนเดิมก็คือยังสู้เหมือนเดิมเรามาที่นี่เพื่อสู้ครับทุกคนสู้เหมือนกันหมดครับ
Different player. Foi the captain of the team. Foi have a quality to resolve the problem when we push him down and when we put him in the attack. And Philippe is the power of the team. He's one guy, strong guy. Philippe helps so much Bonilla. Philippe helps so much Jimmy. Every time we play with the three players, we have more chance to score because the defender don't know if he stay with Philippe, stay with Bonilla, or stay with Jimmy, and open space for one. But this is football. I say about this is difficult because for me it's not good two yellow card you put out one player because the fans come here to see the players, understand? See the best player of Thai Port, of Chiang Rai, of Buriram, of BG. I think you can put three yellow cards because today we see Thai Port. Thai Port go to the semi-final. Maybe he lose one Negeba to the last game. Not good for the fans. The fans pay the ticket to come to see the best players. I think three yellow more better. And we lose two big players in this game.
ครับก็ จริงๆเนี่ยผมเท้าความก่อนนะครับก็คือจริงๆเนี่ยเราจะเอานักเตะมาก็คือเอามาแค่เท่าที่20คนที่ส่งรายชื่อใช่ไหมครับแต่ว่าคุยกับฟิลิเป้เนี่ยศิวกรฟิลิเป้เนี่ยก็คือในฐานะที่เขาเป็นกัปตันเนี่ยเขาเป็นคนเข้าไปหาประธานเองนะครับว่า เขาขอตามทีมมาได้ไหมคือมาให้กำลังใจเพื่อนๆได้ไหมนะครับที่จริงเนี่ยเขาอยู่เชียงรายเนี่ยคือเขา คือแค่มีโปรแกรมซ้อมแล้วก็นั่งดูเพื่อนๆอยู่ที่เชียงรายใช่ไหมครับแต่ว่าสองคนเนี่ยคือเขาบอกว่า คือแต่เขาไม่ได้มองว่าตัวเองเป็นกัปตันทีมอะไรหรอกครับคือเขาพยายามจะตามทีมมาเขาขอมาให้กำลังใจเพื่อนๆซึ่ง พักครึ่งก่อนเริ่มเกมและหลังจบเกมเขาก็มีส่วนในการช่วยในทีมเยอะนะครับส่วนในเรื่องการเสียตัวฟิลิเป้กับ ศิวกรไปเนี่ยส่งผลกับทีมไหมก็ส่งผลกับทีมครับ ในระบบการเล่นต่างๆส่วนมากคือจะมีจีมินมีฟิลิเป้บูริยาคือจะเล่นร่วมกันตลอด3คนนะครับซึ่งในส่วนนี้ก็คือน่าจะเป็นพวก combination เกมของเราที่ขาดหายไปเนี่ยต่อเนื่องนะครับ ส่วนเขาพูดถึงในกรณีที่ โดนใบเหลืองเช่น2ในถ้วย FA คัพเนี่ย2เหลืองปุ๊บโดนแบน2เหลืองปุ๊บโดนแบนเนี่ยเขาพูดถึงว่าถ้าเป็นสัก3เหลืองหรืออะไรตามกฎกติกาเนี่ยอย่างหรือ Thaileague เนี่ยนะครับ มันก็จะน่าจะดีกว่านี้เพื่อแฟนคลับเพราะว่าบางคนเนี่ยแฟนคลับเขามาซื้อตั๋วดูฟุตบอลเขาอยากดูผู้เล่นที่เขาชอบอยากดูทีมที่เขาชอบและเล่นอยู่ด้วยกันได้นี่ครับ ที่จริงมันก็ไม่ได้เป็นข้ออ้างว่าทำให้เราแพ้หรอกครับแต่ว่าถ้าเป็นไปได้นะครับถ้าเป็นไปได้ ก็น่าจะดีทั้งแฟนคลับทั้งแฟนคลับฟุตบอลทุกคนครับ
พูดถึงเป้าหมายหลังจากนี้นะครับโค้ชที่ตกรอบของเราด้วยแต่ยังเหลืออยู่ top four ที่ยังไม่ได้ลุ้นอยู่ ยังไงครับ
Now you have no high position. Maybe you rank, you will find for the ranking. For next week, what you think?
Yeah, we know we don't have a chance in the Thaileague to win the Thaileague, but we have a chance to stay in one good position. But the first thing we have some kids in the team, some young players in the team. We bring up Chiang Rai City and have other players is new in the club, have a 1 year or 2 years. We have to put these players to play more in Chiang Rai. We know this, but we know inside the home, in home, we have to play best, more better, and do the best to get the points. And I believe we have to get some points to stay in the top of the table. It's not good we go down because we are Chiang Rai.
ก็ตอนนี้ถ้าเป้าหมายจริงๆก็คือในลีกเนี่ยเอาตามตรงแล้วเราไล่ไม่ทันละ นะครับตอนนี้เขาพยายามจะให้ จะทำอันดับให้ดีที่สุดก็คือ2 3 4เนี่ยคือพยายามติดนี้ให้ได้นะครับแล้วเขาก็จะให้โอกาสเด็กมากขึ้นนะครับเด็กในทีมมากขึ้นนะครับเพราะว่าตอนนี้ อย่างที่เราเห็นข่าวครับอย่าง U15 ที่เพิ่งได้แชมป์ไปใช่ไหมครับมิราเคิลก็ในนั้นอ่ะมีเด็กอยู่ประมาณ 6-7 คนที่ขึ้นมาซ้อมกับชุดใหญ่แล้วนะครับแต่ว่าเพียงแค่ขึ้นมาซ้อมชุดใหญ่ปุ๊บอาจจะลงไปในเชียงรายซิตี้ก่อนหรือ performance ดีขนาดไหนขึ้นมาชุดใหญ่เพื่อมาเก็บประสบการณ์ดีนะครับตอนนี้คือนโยบายเราคือเราเน้นเด็กเลยครับปั้นเด็กผสมกับผู้เล่นที่มีประสบการณ์นะครับซึ่งเป็นนโยบายของท่านประธานอยู่แล้วครับตอนนี้คือเล่นในบ้านยังไงสู้คือสู้ทุกนัดอยู่แล้วครับสู้ทุกนัดอยู่แล้วครับผม
พูดถึงเรื่องต่อไปเรื่อง
You talk about Game next game
Yeah, we don't have time to train. Tomorrow is 1-2 games for the game. Friday we only do some position. We're gonna adapt. For us, don't have time, but Bangkok don't have time. But I believe we're gonna do a good game against Bangkok. I wait for the fans to come to Leo Chiang Rai Arena to stay with us. I have to say congratulations for the referee today. He controlled very good the game. You understand? Here we look some games not good, but today very good. Congratulations for the referee. He tried to control the foul. He tried to do a good game and win port, do a good game. Okay, this is important, I have to say. And let's go. Let's go to this game. We have to get the points. We know the power of Bangkok United, but we are Chiang Rai in home. We are very strong.
ก็พูดถึงเกมต่อไปก็ไม่มีอะไรครับ ก็สู้สู้เหมือนเดิมเหมือน character ทีมเราอยู่แล้วครับ สู้อย่างเดียวครับ ส่วน อย่างผู้ตัดสินวันนี้เขาขอพูดถึงผู้ตัดสินวันนี้คือผู้ตัดสินในวันนี้คุมเกมการเป่าคือดีนะครับ นี่คือไม่ได้แบบอันนี้นี่คือเขาควบคุมเกมดีมาก จังหวะฟาวล์จังหวะเล่นเร็วอะไรเงี้ยคือเป็นเขาอยากจะให้ ทุกๆทีมหรือทุกๆแมตช์อย่างเงี้ย มาตรฐานกรรมการเนี่ยอย่างนี้ครับเขาโอเคมากนะครับวันนี้สำหรับกรรมการเขาแบบดีมากครับ